นี่ เป็น สถานที่ สถุปบ้านนางสุชาดา ที่ นางได้เป็นลูกเศรษฐี ที่ อุรุเวลาเสนานิคม นั่นก็ถือว่าเป็น เศรษฐีผู้มี เงินมีทองมาก แต่ว่า ก่อนนางก็เป็นสาวก็ได้ไป ขอพร จากต้นอชปาลนิโคตครับโน่นที่เจดีย์ขาวๆนะครับ หลังจากนั้นก็ได้สมปรารถนา ส่วนพระโพธิสัตว์ก็ อยู่เจดีย์ฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นขาวๆนั่นก็จะเป็นเจดีย์ที่ดงคัสสิริ ที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ที่พระองค์ก็ได้ หลังจากที่บวชในสำนักได้ศึกษาในสำนักท่าน อาราดาบทและอุทกดาบทจนได้สมาบัติ8สมาบัติ9แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ มาบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ที่ดงคัสสิริ โดยมีท่านอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉชิซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้มาคอยลุ้นคอยเชียร์ แต่ว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ อดอาหารกั้นลมหายใจทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จพระอรหันต์ได้ จึงได้มีอุปมา3ข้อคือ สมณพราหมณ์ผู้ ออกจากกิเลสกามหรือว่าออกจาก สิ่งยั่วยุต่างๆแต่ก็ ยังมีความหมกมุ่นในกิเลสกามอยู่นั้นก็เหมือนกับไม้ ที่มันมียางแล้วก็ยังแช่อยู่ในน้ำ ก็ไม่สามารถที่จะเอามาสีไฟได้ ข้อที่2คือ สมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแต่ก็ ยังมีจิตที่หมกมุ่นอยู่ใน กาม เหมือนกับไม้ที่ อยู่บนบกแต่ว่าก็ มียางชุ่มอยู่ก็ไม่สามารถที่จะ สีไฟหรือว่าสีให้เป็นไฟได้ ส่วนข้อที่3คือ <coughs> มี เหมือนกับสมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแล้วก็มีจิตที่ห่างไกลจาก กามต่างๆกิเลสต่างๆก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ก็เหมือนกับไม้ที่ ขึ้นบางบนบกแล้วก็ มันก็แห้งก็สามารถที่จะสีไฟได้ อันนั้นก็เป็น สิ่งที่สำคัญพระองค์จึงกลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาเสวยพระกยาหารทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไม่พอใจจึงได้เดินทางไปที่เมืองพาราณสีระยะทาง250กิโล จากนั้นพระองค์ก็ได้มา ที่ต้นอชปาลนิโคตที่นางสุชาดาได้ไป อธิษฐานไว้แล้วก็นางได้ไป บูชาเทวดา แต่ไปเห็นพระโพธิสัตว์จึงได้ถวาย แล้วก็ได้ ขอกำลังใจมาให้เป็นกำลังใจต่อพระโพธิสัตว์เมื่อโพธิสัตว์มีกำลังกายกำลังใจขึ้นมาฉันพระยาหารก็ 49 ก้อน จากนั้นก็ได้ไปลอยถาดอธิษฐานลอยถาด นางสุชาดาก็ได้กลับมาบ้านแล้วก็ได้มอบบ้านหลังนี้ให้แก่ คนใช้ว่าตั้งแต่นี้ไปขอให้นางเป็น ธิดาของข้าพเจ้าดังนั้นบ้านหลังนี้ก็จึง เป็น บ้านที่นางสุชาดาได้มอบให้แก่คนใช้ นางก็ไปได้ฟังธรรมได้เป็นอุบาสิกาคนแรก ที่เมืองพาราณสีนะครับ แล้วก็ คนใช้ก็ได้มอบ บ้านหลังนี้แล้วก็ได้ทำเป็นวัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเป็นวัดเป็นแล้วก็มา สมัยพระเจ้าโศกมหาราชจึงได้นำ มาสร้างสถูปคว่ำบ้านนางสุชาดาไว้นะครับ แล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุไว้มาเก็บไว้ที่สถูปบ้านนางสุชาดา ฉะนั้นก็ถือว่า สถูปที่พระเจ้าโศกมหาราชสร้างไว้ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้บูชาสักการะได้กราบได้ไหว้ ในส่วนที่สำคัญ ฉะนั้นก็ ทุกท่านได้มาเห็นมาเข้าใจก็ บุญบารมีที่อาตมาภาพได้มา สัมผัสได้มาบูชาสักการะมาในสถานที่ก็ขอ บุญส่วนนี้ขอให้ทุกท่านนั้นได้พ้นทุกข์พ้นภัย มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ความปรารถนาของทุกท่าน จงสำเร็จทุกประการเทอญ